ถ้าหากว่านุ้ยติดต่อเขาไม่ได้ เขาก็จะไม่จ่ายเงินให้นุ้ยนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ มันไม่โชคดีนะคะ ขนาดนั้นนะคะสำหรับตัวนุ้ยนะคะ ก็คือโทรไม่ติด คู่สายไม่ว่างนะคะ โดนคลิกออกตลอดนะคะ เงินภาษีที่เราจ่ายไปให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเงินกลับมาช่วยเราในยามที่ เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่ายามที่เราลำบากนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการจ่ายภาษีก็ถือว่าเป็นเงินของเราเองนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าเงินนี้เนี่ยคงไม่ต้องจ่ายอะไรอีกนะคะ ตอนสิ้นปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ทุกๆคนมาพบกับนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแชร์ประสบการณ์การโทรติดต่อเข้าไปเพื่อขอรับเงินนะคะ กรณีที่ตกงาน unemployment นะคะ ของทาง ยู ไอ ฝั่งเท็กซัสนะคะ นุ้ยนะคะตกงานประมาณกลางเดือนนะคะ มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการยื่นเรื่องขอรับเงินนะคะ ทาง ยู ไอ เขาก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่วงเดือนมีนานะคะ แล้วก็เมษาประมาณต้นเดือนเนี่ยนะคะ ได้รับเงินเรียบร้อยนะคะ พอจะเข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ รายสัปดาห์เพื่อจะขอเงินอีกครั้งนะคะ ปรากฏว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย กรอกข้อมูลไปนะคะ ยื่นเรื่องไป ก็คิดว่าประมาณวันจันทร์หรือว่าวันอังคารก็จะได้รับเงินตามปกตินะคะ เขาก็จะโอนเข้าให้เรา แต่พอมาวันจันทร์เข้าไปเช็คดูข้อมูลนะคะ ก็มีการส่งข้อมูลมาจากทางระบบว่าให้โทรติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อทำการคุยนะคะ แล้วก็พิจารณาสำหรับเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติว่าจะได้รับเงินไหม ให้นุ้ยเนี่ยรีบติดต่อก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ซึ่งวันจันทร์วันอังคารนะคะ นุ้ยก็รีบโทรนะคะ รวมถึงวันพุธด้วยนะคะ ก็โทรค่ะ เป็น เกือบร้อยสายนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเขาบอกว่าถ้าไม่ติดต่อก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เขาจะไม่จ่ายเงินให้นุ้ยนะคะ นุ้ยก็เลยมีความกังวลใจก็ต้องรีบติดต่อนะคะ แต่ประเด็นมันก็คือระบบโทรศัพท์นะคะ ก็คือสายมันไม่ว่างนะคะ นุ้ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็โทรไปปรึกษาผู้จัดการที่สปานะคะ แล้วก็คุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่สปานะคะ ว่ามีใครเนี่ยมีปัญหาเหมือนนุ้ยไหมนะคะ เพราะว่าของนุ้ยเนี่ยได้รับเงิน สาม สัปดาห์เนี่ยก็คือได้รับเงินเรียบร้อยมันไม่มีปัญหาอะไร แต่พอส่ง เป็นเอ่อยื่นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อขอเงินรายสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ให้โทรกลับนะคะ ก็เพื่อนๆที่สปาก็ไม่มีปัญหาแบบนุ้ยนะคะ เขามีปัญหาแต่ว่ามันไม่เหมือนกับนุ้ย ปัญหาของคนอื่นก็อาจจะเป็นว่า มีการขอยื่นเรื่องไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินนะคะ บางคนเนี่ยก็คือพยายามเข้าล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ แต่ก็เข้าไม่ได้นะคะ เมื่อวันพุธนุ้ยก็เลยส่งอีเมลไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ ส่งไปก็เกือบประมาณห้าโมงเย็นแล้ว มันไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาส่งอีเมลไปนะคะ รอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ข้อมูลที่หน้าโฮมเพจนะคะ ที่แจ้งว่าให้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่โดยด่วนเนี่ย ข้อมูลมันก็หายไปจากหน้าจอนะคะ หมายถึงว่าเหมือนว่าเขาส่งอีเมลไปนะคะ เหมือนว่าแจ้งว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นผิดพลาดหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับอีเมลแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลให้นะคะ นุ้ยก็เลยคิดว่าเอาละเดี๋ยว วันนี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่ สามสิบ เนี่ย นุ้ยจะลองอีกนะคะ ก็คือมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันที่ สามสิบ แล้ว แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วนะคะ นุ้ยก็คือกังวลว่าถ้าหากว่านุ้ยติดต่อเขาไม่ได้ เขาก็จะไม่จ่ายเงินให้นุ้ยนะคะ นุ้ยก็เลยต้องรีบนะคะ รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ ตื่นเช้ามานะคะ ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ คือเมื่อคืนเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ตื่นมา ก็ เปิดคอมพิวเตอร์นะคะ เตรียมพร้อมที่จะโทรนะคะ ก็นั่งรอไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเปิดระบบคู่สายตอน เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ในคู่สายที่นุ้ยได้มานะคะ เบอร์ที่นุ้ยได้มาเนี่ยเขาระบุว่าให้โทรช่วงเวลานี้ นุ้ยก็เลยเตรียมโทรนะคะ ตั้งแต่ประมาณ หกโมงห้าสิบห้านาทีเลยค่ะ นุ้ยก็กดโทรนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ที่เป็น ใน Facebook เนี่ย เขาแนะนำว่าให้รีบโทรนะคะ ประมาณก่อนเวลาเปิดทำการสัก ห้า นาที หรือว่าก่อนหน้านั้นก่อน เจ็ดโมงสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะรอระบบนะคะ รันนะคะ นุ้ยก็พยายามโทรนะคะ ให้ใกล้เคียงกับเวลา เจ็ดโมงเช้ามากที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นคนแรกๆนะคะ ที่โทรติด ปรากฏว่าทำตามที่เพื่อนๆในกลุ่มบอกนะคะ ก็ไม่ติดอยู่ดีนะคะ นุ้ยคิดว่าคนที่ตกงานเป็น unemployment เนี่ยที่อยู่ในรัฐเท็กซัสเนี่ย เขาก็โทรเวลาเดียวกันกับนุ้ยนะคะ ก็ก่อน เจ็ดโมงเช้า เพราะว่าเขาคงคิดว่าประมาณ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่มีโอกาสโทรติดมากที่สุด แต่ว่ามันไม่โชคดีนะคะ ขนาดนั้นนะคะ สำหรับตัวนุ้ยนะคะ ก็คือโทรไม่ติด คู่สายไม่ว่างนะคะ โดนคลิกออกตลอดนะคะ หรือไม่ก็เข้าไปฟังในระบบวนอยู่อย่างนั้นค่ะ มันไม่โอนสายให้เจ้าหน้าที่นะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ มีโอกาสโทรติดแล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็แก้ไขปัญหาให้ตรงนั้นเลยนะคะ รวดเร็วมากนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยต้องถือสายประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อรอคุยกับเจ้าหน้าที่ก็มีนะคะ เขาให้โฮสายแล้วก็รอเจ้าหน้าที่นะคะ แต่กรณีของนุ้ยเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลย ก็ส่งอีเมลไปอีกครั้งหนึ่งค่ะในวันนี้นะคะ ประมาณช่วง แปดโมงเช้านะคะ เพราะนุ้ยพยายามโทรประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยมันไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ก็กดโทรกดโทรจากมือถืออยู่งั้นนะคะ ติดต่อไม่ได้ก็เลย ลองส่งอีเมลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ส่งอีเมล เอ่อ ของทางฝั่งเท็กซัสนะคะ เป็น ที ดับเบิลยู ซี นะคะ ของฝั่งเท็กซัสนะคะ แล้วก็เป็นของ ยู ไอ นะคะ Customer Service ของ ยู ไอ นะคะ ก็ส่งอีเมลว่าในเนื้อความอีเมลนุ้ยก็บอกว่านุ้ยเป็นใครนะคะ เอ่อ วันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ เกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะ ได้รับเงินแล้วเรียบร้อย แต่ปัญหาเกิดก็คือสัปดาห์นี้ส่ง เอ่อ request ไปแล้วนะคะ แต่ว่าได้ข้อความกลับมาว่าให้โทรกลับด่วนก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน ก็คือนุ้ยไม่มีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลย ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ให้เขาเนี่ยช่วยดูเคสให้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นุ้ยก็ส่งข้อความไปประมาณ แปด นะคะ แปดโมงเช้า ระหว่างนี้ที่รอนะคะ เจ้าหน้าที่ตอบกลับนะคะ นุ้ยก็กดโทรศัพท์ เบอร์ที่เขาให้มานะคะ พยายามติดต่อ ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ก็ เหมือนจะ <laughs> ท้อแล้วนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ นุ้ยก็ เอ่อ นั่งรอนะคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าระบบเนี่ยมัน error บางทีมันจะอัปเดตตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ส่งอีเมลไปประมาณ แปดโมงใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปเช็คในระบบนะคะ ล็อกอินเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ข้อมูลที่บอกว่าให้เราเนี่ยโทรหาเจ้าหน้าที่ก่อนวันที่หนึ่งเนี่ย มันหายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นุ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากกรณีที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเช็คอีเมลเรา แล้วก็เข้าไปตรวจสอบข้อมูลของเรา แล้วก็ดึงข้อมูลกลับ หรือว่า เอ่อ ระบบอัปเดตตัวมันเอง อันนี้นุ้ยก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องรอต่อไป ไม่รู้ว่าอีกสัก สองสาม วันหรือเปล่าเงินจะเข้า อันนี้นุ้ยก็ต้องเข้าไปเช็คอีกทีนึงนะคะ แต่อยากจะบอกว่าการโทรเข้าทาง ยู ไอ นะคะ ฝั่งเท็กซัสเนี่ยก็โทรยากนะคะ ยากมากๆนะคะ ก็คนที่โทรติดนะคะ ก็อาจจะต้องรอสายนานนะคะ สำหรับบางคน แต่บางคนโชคดีมากก็ได้คุยเลยนะคะ รอสายประมาณ สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆ ส่วนตัวเงินที่เป็นเงินเช็ค stimulus check นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวของนุ้ยเนี่ยได้รับแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็โอนเข้าผ่านบัญชีแล้วเรียบร้อยนะคะ เอ่อ ก็โล่งใจไปอีกเปราะหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลที่ช่วยเหลือเรา แต่ก็พูดในอีกแง่หนึ่งก็คือเงินภาษีที่เราจ่ายไปให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเงินกลับมาช่วยเราในยามที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่ายามที่เราลำบากนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการจ่ายภาษีทุกปีตาม ตาม ตามกฎหมายนะคะ เราจ่ายทุกปีเงินภาษีนั้นก็กลับมาช่วยเรา ก็ถือว่าเป็นเงินของเราเองอะนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าเงินนี้เนี่ยคงไม่ต้องจ่ายอะไรอีกนะคะ ตอนสิ้นปี ไม่ใช่ว่าได้รับเงินช่วยเหลือแล้วตอนสิ้นปีนะคะ ต้องมาจ่ายเงินเพิ่มเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็คิดว่า คิดว่าไม่อยากให้มีกรณีอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเราต้องจ่ายภาษีเพิ่มหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าขอให้ไม่ได้จ่ายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรอัปเดตนะคะ ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนุ้ยมาไหม หรือว่านุ้ยได้รับเงิน เอ่อ หรือเปล่า หรือว่าเกิดขัดข้องอะไรไหมคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ได้ยินข่าวมาว่าบางเมืองเนี่ยมีการเปิดเมือง เปิดทำการไปบ้างแล้วนะคะ สำหรับบางธุรกิจนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปช่วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆคน เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้นุ้ยลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ